PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดถึงเลยก็คือการเอาข้อมูลมาใช้เพื่อเร่ง speed การทดลองทางคลินิกให้มันเร็วขึ้นนะครับ อ้างอิงจากเนื้อหาที่เราได้มาคือ เร่งรัดการทดลองทางคลินิกด้วยข้อมูล เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันให้เคลียร์ๆไปเลยว่า เอ๊ะ ข้อมูลเนี่ยมันเข้ามาช่วยให้กระบวนการนี้มันดีขึ้นเร็วขึ้นได้อย่างไรบ้าง ซึ่งสำคัญมากกับการพัฒนาการแพทย์นะ เราจะมาดูกันตั้งแต่แบบการหาคนมาเข้าร่วมทดลอง การติดตามผลแบบทันทีทันควันเลย ว่ามันช่วยร่นเวลาได้จริงไหม ประเด็นแรกเลยที่เหมือนจะเป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะ คือการหาคนมาเข้าร่วมทดลองนี่แหละครับ การหาคนที่แบบตรงเกรียนเป๊ะๆเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยเนาะ เนื้อหาบอกว่า Data Analytics ช่วยได้เยอะเลย แต่ผมสงสัยว่ามันแค่เร็วขึ้น หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือจริง ๆ แล้วมันลึกกว่าแค่เรื่องความเร็วนะคะ การใช้ Data Analytics เนี่ยมันช่วยให้เราวิเคราะห์ข้อมูลของคนที่มีแววจะเป็นผู้เข้าร่วม ได้แบบว่าในหลายมิติมากขึ้น ไม่ใช่แค่ดูคุณสมบัติพื้นฐานตาม checklist แต่อาจจะดูไปถึงประวัติการรักษาแบบละเอียดเลย หรือข้อมูลทางพันธุกรรม หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์บางอย่าง เพื่อหาคนที่ลักษณะเฉพาะของเขาน่าจะให้ผลการทดลองที่ชัดเจนที่สุด ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ ไม่ใช่แค่ลงทะเบียนได้เร็วขึ้นนะคะ แต่เป็นเรื่องคุณภาพของข้อมูลที่เราจะได้ด้วยค่ะ มันช่วยลดพวกความผันแปรที่ไม่จำเป็น หรือสัญญาณรบกวนต่างๆอะค่ะทำให้ผลมันน่าเชื่อถือขึ้น แล้วบางทีนะคะ อาจจะทำให้เราออกแบบการทดลองที่ใช้คนน้อยลง แต่ยังได้คำตอบเคลียร์ๆเหมือนเดิมก็เป็นไปได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือไม่ใช่แค่หาใครก็ได้ที่เข้าเกณฑ์ แต่เป็นการหาคนที่ใช่จริง ๆ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มันคมชัดที่สุดว่างั้นเถอะ แบบนี้ก็แสดงว่ามันช่วยสกรีนคนที่ดูแล้วไม่น่าจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หรืออาจจะมีความเสี่ยงที่จะ drop out กลางคันได้ดีขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การคัดกรองที่แม่นตั้งแต่ต้นเนี่ยช่วยลดอัตราการออกกลางคันหรือ drop out rate ได้เยอะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ ที่ทำให้การทดลองมันช้า แล้วก็เปลืองทรัพยากรไปเยอะเลย
ครับ พอเราได้คนที่ใช่เข้ามาแล้วเนี่ย การดูแลให้การทดลองมันเดินหน้าไปได้แบบว่า ราบรื่นๆก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ เนื้อหาเขาชี้ไปที่เรื่องการติดตามผลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยนะ ตรงนี้มันทำงานยังไง พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ เห็นมีพูดถึงพวก data dashboards กับ predictive analytics ด้วย
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า เรามีแดชบอร์ดที่มันโชว์ข้อมูลสำคัญสำคัญแบบสดๆ เลย เช่น อัตราการรับคนใหม่เทียบกับเป้าในแต่ละที่ หรือการเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนทันทีเลยนะ ถ้าเจอกลุ่มอาการไม่พึงประสงค์ที่มันดูผิดปกติไป ส่วน predictive analytics หรือการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะเข้ามาช่วยบอกได้ล่วงหน้าเลยว่า ผู้เข้าร่วมคนไหนมีแนวโน้มจะเสี่ยงไม่มาตามนัด หรือว่าศูนย์วิจัยไหนมีแววว่าจะทำงานช้ากว่าแผน พอเรารู้ล่วงหน้าทีมวิจัยก็สามารถเข้าไปคุย ไปช่วยแก้ปัญหาได้แต่เนิ่นๆเลยค่ะ ก่อนที่ปัญหาเล็กๆ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โต
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่การมองข้อมูลย้อนหลัง แต่เป็นการเอาข้อมูลมาใช้มองไปข้างหน้า แล้วก็จัดการความเสี่ยงเชิงรุกเลย เหมือนมีระบบเรดาร์คอยเตือนภัยล่วงหน้า ทำให้เราเข้าไปแก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วก็ทันเวลามากๆเลย เทียบกับการรอจนจบการทดลองแล้วค่อยมาเจอว่ามีปัญหา โอ้โห อันนี้น่าจะช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งเงินไปได้เยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ การแก้ปัญหาได้เร็วเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยในการป้องกันความล่าช้า หรือที่แย่กว่านั้น คือการทดลองอาจจะล้มเหลวไปเลยก็ได้ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาทั้งการเลือกคนที่แม่นขึ้น การติดตามแก้ปัญหาที่ทันท่วงที มันก็เลยส่งผลโดยตรงต่อเป้าหมายหลักของเรา ก็คือการเร่งให้กระบวนการทดลองทางคลินิกมันเสร็จเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วในภาพใหญ่ล่ะครับ ผลกระทบมันคืออะไร การที่ทดลองเสร็จเร็วขึ้นเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องประสิทธิภาพในการทำวิจัยเฉยๆใช่ไหมครับ
มีความหมายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าทุกวันที่เราย่นเวลาทดลองลงได้ มันหมายถึงยาหรือวิธีการรักษาใหม่ ๆ ที่มีแววว่าจะดี ไม่ว่าจะเป็นยามะเร็ง วัคซีน หรือยารักษาโรคหายาก มันสามารถผ่านกระบวนการตรวจสอบอนุมัติ ไปถึงมือผู้ป่วยที่เขารออยู่ได้เร็วขึ้น นี่คือคุณค่าที่แท้จริงเลยนะคะ ของการเอานวัตกรรมข้อมูลมาช่วยทางการแพทย์ คือการนำความหวังไปให้ผู้ป่วยได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
โห เป็นประเด็นที่ทรงพลังมากครับ สรุปสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ก็คือ ข้อมูลเนี่ยไม่ได้แค่ทำให้เร็วขึ้นนะ แต่ยังช่วยเพิ่มความแม่นยำตอนเลือกคนทำให้ได้ข้อมูลคุณภาพดีขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยให้เราติดตามปรับปรุงการทดลองได้แบบทันทีทันควันเลย และสุดท้ายผลทั้งหมดนี้ก็คือ เร่งกระบวนการทดลองทางคลินิกโดยรวมให้มันดีขึ้นเร็วขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบกันไป อยากจะชวนให้คิดต่ออีกนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องความเร็วแล้วเนี่ย การที่เรามีข้อมูลละเอียดละเอียด มีเครื่องมือวิเคราะห์ดีๆ แบบเนี้ยมันอาจจะเปิดโอกาสให้นักวิจัยสามารถตั้งคำถามวิจัยแบบใหม่ๆ ที่มันซับซ้อนกว่าเดิมได้ไหม หรืออาจจะช่วยให้เราสำรวจแง่มุมเกี่ยวกับโรค และการรักษาที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนในการทดลองทางคลินิกได้ยังไงบ้าง นี่อาจจะเป็นอีกมิติที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะ ของการใช้ข้อมูลในการแพทย์ในอนาคตค่ะ